สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกระบวนการทำ Glass-Ceramics กัน เริ่มต้นจากการชั่งสาร จากนั้นจะนำสารไปหลอม หลอมเสร็จเทแก้วลงน้ำอย่างรวดเร็ว จากนั้นบดให้ละเอียดและใส่สารเติมแต่ง แล้วนำไปร่อนผ่านตะแกรง หลอมอีกครั้งโดยใช้คาร์บอนโมล เราจะได้เป็นแท่งแก้วหลอดออกมา จากนั้นนำแท่งแก้วหลอดไปผ่านกระบวนการ heat treatment เสร็จแล้วเราก็จะได้ตัว Glass-Ceramics ออกมาแล้ว สุดท้ายนำ Glass-Ceramics เข้าสู่กระบวนการกรอฟัน แล้วเราก็จะได้รูปฟันของเราออกมา